สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมแมวนะคะ ที่บ้านนะคะ เป็นน้องแมวส้มนะคะทุกคน กำลังน่ารักเลยนะคะทุกคน อายุ สามเดือนกับอีกห้าวันนะคะทุกคน ถ้าใครเคยชมคลิปเก่าก็จะเห็นน้องๆนะคะ ตั้งแต่แรกเกิดนะคะทุกคน เพราะว่า เมธยาเป็นคนทำคลอดให้น้องๆให้เองค่ะ น้องๆก็เลยจะชินด้วยนะคะ น้องๆก็จะชินแล้วก็ จะรักเราค่ะ ก็ น้องๆก็ ตอนนี้นะคะน้องๆก็ ให้ ออกนมแล้วนะคะทุกคนไม่กินนมแม่แล้วนะคะ แม่ตุ้ยนุ้ย ไม่ยอมให้เข้าใกล้เลยนะคะทุกคน แม่ตุ้ยนุ้ยก็ให้ไปทำหมันเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่แม่ตุ้ยนุ้ยไม่ยอมให้เด็กๆเข้าใกล้เลย เด็กๆก็ตอนเช้าก็เลยจะมานอนแบบนี้ทุกวันนะคะทุกคน นี่ค่ะ ได้ชื่อแล้วนะคะทุกคน ได้ชื่อแล้ว เออ เดี๋ยวบอกชื่อก่อนนะคะทุกคน เอาหน้ามาให้ท่านผู้ชมดูหน่อยสิ ทุกคนดูหน่อยสินี่ น้องฟูมูนนะคะ สีเหลืองแบบนี้นะคะ ฟูมูนฟูมูน มูนทำหน้าไหนหน้าสวยหน่อย เป็นตัวเมียนะคะ ตัว ตัวเมียนะคะ น้องฟูมูนนี่เป็นตัวเมียนะคะ ฟูมูนนี่น่ารักมากนะคะ แล้วก็ ตัวนี้น้องทาโร่นะคะ สีเหลืองแบบนี้เป็นตัวผู้ตัวใหญ่ๆนะคะ สีเหลืองแบบนี้ น้องสายฟ้าค่ะ เรียกแมวก่อน นี่ น้องพายุค่ะ น้องพายุนอนค่ะ แล้วน้องลีโอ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 ค่ะ อ้าว เด็กๆจ้าสวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสิ สวัสดี วิธีเรียกแมวนะคะทุกคน ขี้อ้อนมากนะคะทุกคน สวัสดีท่านผู้ชมแม่ลูก แม่ลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ความน่ารักน่าเอ็นของลูกแมวนะคะ นี่แนะนำตัวแล้วนะคะ แมวน้อยหาตัวได้ชื่อแล้วนะคะ แมวน้อยหาตัวได้ชื่อแล้วนะคะทุกคน อ้าว ค่ะ จบคลิปนะคะทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ จบคลิปจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ
อืมอืมอืม